สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดวงนะครับช่วงของช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนะครับซึ่งในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือหนึ่งนะครับก็คือเทศกาลนะครับคเณศจตุรถีนะครับซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับเราจะรับพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศด้วยกันนะครับแล้วก็ส่งพร้อมกันนะครับเหตุการณ์ที่สองครับก็คือเหตุการณ์ดาวย้ายครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ครับซึ่งจะ ย้ายออกจากราศีสิงห์นะครับในวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับและอยู่ในราศีกันไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมครับเรียกว่ารอบวงโคจรก็หนึ่งเดือนนะครับสำหรับดาวอาทิตย์นะครับก็จากสองเหตุการณ์นี้นะครับหมอเหลี่ยมก็จะสรุปให้เหมือนเดิมนะครับว่าจะมี ผลกระทบต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องของหมอเหลี่ยมไปด้วยนะครับหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าถูกใจนะครับกดแชร์นะครับหรือมีคอมเมนต์สอบถามนะครับเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับติดตามแล้วจะได้ไม่พลาดนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับคำทำนายที่จะเกิดขึ้นข้อควรระวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมไปถึงวิธีการเสริมเทคนิคการเสริมดวงต่างๆนะครับเพื่อที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้นะครับให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จได้นะครับซึ่งช่องของหมอเหลี่ยมนะครับมีคอนเซปต์ง่ายๆครับก็คือ Make your day lovely นะครับใครที่ติดตามหมอเหลี่ยมแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับหมอเหลี่ยมรับรองได้นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับ เรามาดูดวงชะตาของชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกรกันครับว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนั้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับว่าดวงชะตาของชาวราศี มังกรนั้นเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับ กรณีก็จะขอยึดนะครับช่วงของดาวย้ายราศีก็คือดาวอาทิตย์นะครับในช่วงนี้นะครับก็ย้ายจากราศีสิงห์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนนะครับแล้วก็เข้าสู่ราศี กันนะครับแล้วก็อยู่ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับหนึ่งเดือนนะครับจะส่งผลกระทบต่อชาวราศีมังกรยังไงบ้างนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาว เจ้าเรือนมรณะนะครับนั่นหมายความว่า ดาวอาทิตย์เป็นมรณะนะครับแล้วก็เข้าสู่สุภะนะครับแสดงว่า จะเจอคิดว่าส่วนหนึ่งของดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับน่าจะเจอเรื่องดีๆนะครับเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ ช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะคิดว่าการย้ายอาทิตย์นี้ก็จะทำให้ดาวที่เป็นเรื่องของมรณะเนี่ยมันเข้าสู่ในเรือนในภพที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าเอ่อ จากเดิมที่เคยอยู่ในมรณะเนาะเป็นเกษตรนะครับก็ ก็มาอยู่ในสุภะนะครับก็คิดว่าน่าจะดีกว่าช่วงของเดือนที่แล้วนะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับดียังไงก็คือดีขึ้นนะครับชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับความอ่าความเจริญความสุขนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเรียนนะครับในเรื่องของเอ่อการเกื้อหนุนการ support จากผู้ใหญ่นะครับการผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรพวกนี้นะครับดีขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรนะก็คือดีขึ้นแต่วันที่สิบแปดกันยายนนะครับดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วแน่นอนนะครับ นี้นะครับชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าได้เงินจากผู้ใหญ่นะครับหรือว่าได้โชคลาภเช่น ได้เงิน ได้มรดกนะครับหรือว่าได้การจัดการขายทรัพย์สินของครอบครัวแล้วก็แบ่งเงินให้ พี่น้องรวมถึงตัวเราหรือญาตินะครับตัวนี้ก็ทำให้ได้เงิน ลักษณะแบบนั้นมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของชาวราศีมังกรคนที่มีการเจ็บป่วยเรื้อรังมานะครับก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นอาการดีขึ้นนะครับค่อยๆอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็มาเป็นทรงตัวยังอาจจะยังไม่ได้ดีแบบหายนะครับแต่ว่าอาการทรงตัวไม่ทรุดอะไรแบบนี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของ การงานนะครับชาวราศีมังกรที่ต้องทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ เอ่อใครที่ทำงานด้านสายการต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นส่งเข้านำ นำเข้าส่งออกนะครับหรือว่าดีลบริษัทที่เป็นต่างชาติลูกค้าต่างชาติอะไรแบบนี้นะเขาเรียกว่าจะปังค่อนข้างมากนะครับ งานปังนะครับแล้วก็ทำให้ได้เงินหรือว่าได้กำไรอะไรออกมาเยอะแยะเลยนะครับก็ เรียกว่าการงานก็ค่อนข้างเด่นนะครับเด่นขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับมีผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับมีโชคลาภด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ชาวราศีมังกรแอบติดโชคลาภอยู่นะครับโชคลาภอยู่นะครับโชคลาภอยู่อยู่ในเรื่องอะไรนะครับก็มาจากผู้ใหญ่นะครับมาจากผู้ใหญ่มาจากเรื่องของอ่า งานที่ทำแล้ว เกี่ยวกับเกี่ยวกับการงานเนาะการงานให้โชคนะครับการงานให้โชคผู้ใหญ่นะครับ รวมไปถึงนะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ต้องเจ็บป่วยหรืออะไรก่อนแล้วถึงจะได้โชคแบบนี้นะแต่ใครมีเข้าเกณฑ์แบบนี้นะชาวราศีมังกรที่ก่อนหน้านี้เจ็บป่วยนะแล้วหลังจากนี้จะมีโชคนะครับอันนี้คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับก็ต้องบอกว่ามีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านเรื่องการเงินการงานเรื่องของความรักนะครับรวมไปถึงหลักๆเลยก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับของชาวราศีมังกรนะอันนี้จะดีขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับในวันที่สิบแปดนะครับกันยายนเป็นต้นมาจนไปกระทั่งถึงวันที่สิบแปด นะครับตุลาคมนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับก็เบาใจได้นะใครที่มีปัญหาติดปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะมองว่าดวงชะตากำลังนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะครับจุดที่ สบายใจมากกว่าเดิมนะครับปัญหาต่างๆน้อยลงกว่าเดิมนะครับกับชาวราศีมังกรนะครับ ก็ นี่คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับเดี๋ยวเรา มาดูนะครับเรื่องของ การงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูเรื่องแรกนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเราจะมาดูเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะครับ สำหรับชาว ราศีมังกรนะเรื่องของโชคลาภนะครับพอมีนะครับพอมีเลย นะครับก็สามารถที่จะ เสี่ยงโชคได้นะครับแล้วก็ เรื่องของ จะได้พลังเขาเรียกว่า พลังความเร้นลับหรือว่าสิ่งสิ่งลึกลับนะครับจะได้โชคจาก สิ่งลึกลับหรือว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นเร้นลับอะไรแบบนี้นะครับลึกลับนะครับ ก็จะได้โชคในทางนั้นนะครับเรียกว่ามีมือที่มองไม่เห็นนะช่วยหยิบจับนะครับก็จะได้โชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะครับแล้วก็ ถามว่าสามารถเสี่ยงโชคได้ไหมสามารถเสี่ยงโชคได้นะครับด้วยพื้นดวงที่ เหมาะสมนะครับก็แสดงว่ามีโชคลาภนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวราศีมังกรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้นมีการใช้เงินแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้วางแผนแต่เป็นการใช้เงินที่ไม่ได้จำเป็นด้วยนะครับก็คือเป็นการใช้เงินเพื่อ ซื้อความสุขหรือว่าซื้อ ความสบายใจอะไรแบบนี้นะครับทำให้มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับ มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เรื่องของการเงินนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของ การได้เงินที่ ที่แบบเป็นความลับอะไรแบบนี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะอาจจะได้เงินที่เป็นจากธุรกิจสีเทาหรือว่าการเสี่ยงโชคที่ไม่ค่อยถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ชาวราศีมังกรก็อาจจะมีโชคลาภอะไรประมาณแบบนี้นะครับเรื่องของการเงินนะครับต้องระวังเรื่องของ เงินหายหรือของมีค่าหายนะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีเก็บให้ดีแล้วก็อะไรที่สำคัญนะครับเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับกระเป๋าตังค์ต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะหายหรือว่า เบาสุดก็คือ ไปวางไว้แล้วลืมนะครับเก็บซ่อนไว้แล้วลืมนะครับหาไม่เจอนะครับอาจจะมีประเด็นเรื่องของหายของมีค่าหายได้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ คราวนี้มาดู เรื่องของการงานนะครับการงานของชาวราศีมังกรนะเรียกว่าเป็นหัวเป็นคนที่เด็ดขาดนะเรื่องงานนะครับก็จะได้จะได้แสดงบทบาทใครที่เป็นหัวหน้าก็จะแสดงบทบาทการเป็นหัวหน้าการเป็นผู้บังคับบัญชาได้ค่อนข้างดีนะครับช่วงนี้จะมีปัญหาเข้าเข้ามานะครับเรื่องการงานเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นธุรกิจนะจะมีงานหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับแต่ว่า เราเอาอยู่นะครับด้วยความเก่งของเราด้วยความที่เราติดอาวุธเรียบร้อยนะครับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับจะ ทำอะไรเราไม่ได้นะครับแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ มีความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาที่เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการงานของเราก็มีสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเฟลนะครับหรือว่าหยุดชะงักเนื่องจากว่าไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับเรื่องของการงานนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานนะครับธุรกิจผิดพลาดสูญเสียเงินนะครับหรือว่าเรื่องของงานประจำผิดพลาดนะครับโดนต่อว่าตำหนิโดนลูกค้าต่อว่าตำหนินะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อความเจริญก้าวหน้าเราเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะบอกว่า มีเกณฑ์ที่จะดีกว่าเดิมมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้านะครับแต่อย่าลืมว่า ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยดาวอาทิตย์มันเป็นมรณะนะครับมันก็อาจจะให้ผลด้วยตัวของเขาเองที่อาจจะมีอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาได้นะครับเรื่องของงานนะครับงานไม่เสร็จงานหาย งาน ทำล่าช้ากว่าแผนนะครับอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ดูเรื่องงานนะครับมีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์ก็คือใครที่ดูงานเรื่องของต่างประเทศไว้นะครับมีโอกาสนะทำงานกับบริษัทต่างประเทศใครที่หางานไว้มีโอกาสได้นะครับใครที่ต้องดีลกับลูกค้าต่างประเทศนะครับก็จะมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาสนใจ ธุรกิจของท่านนะครับหรือว่า มาได้พูดคุยนะครับกับคนต่างชาติหรือว่าได้เจรจากับคนต่างชาติรวมไปถึงมีโอกาสได้ย้ายงานนะครับไปยังบริษัทที่เป็นต่างประเทศนะครับหรือว่าจะมีได้มีโอกาสที่ได้เดินทางไปเกี่ยวกับต่างประเทศนี่แหละไปดูงานต่างๆนะครับอ่านะครับในช่วงของ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นะครับกันยายนสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องงานนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของความรักคนโสดนะครับอ่ามีโอกาสนะครับเรียกว่าชาวราศีมังกรคนโสดและชาวราศีมังกรมีโอกาสพบเจออ่าคนบางคนนะครับแล้วก็อาจจะได้มีขยับความสัมพันธ์นะครับตกลงปรงใจนะครับเป็นแฟนกันนะครับในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับไม่โสดอีกต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดราศีมังกรจะไม่โสดอีกต่อไปนะครับในช่วงนี้เรียกว่ามีเกณฑ์เลยนะครับ มีเกณฑ์เลยนะ โดย คู่ของเรานี้บางทีอาจจะมาในมุมของเพื่อนหรือว่า มาในมุมของ การแข่งขันหรือว่าคู่แข่งอะไรแบบนี้นะก็แปลกๆดีนะครับก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะที่จะเจอเนื้อคู่ในเชิงนี้เช่นไปงานแข่งขันนู่นนี่นั่นนะครับงาน งานประกวดนะครับแล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้สานต่อได้พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันสุดท้ายก็อาจจะลงเอยที่เป็นแฟนกันนะครับนี่คือคนโสดชาวราศีมังกรจะไม่โสดอีกต่อไปนะครับมีเกณฑ์สูงนะครับที่จะพบเจอบางคนบางคนนะครับคราวนี้มาดูเรื่องความรักของคนมีคู่นะครับคนรักมีคู่ก็อาจจะไม่ค่อยสวีทหวานแหววเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของเอ่อเรื่องของงานนะครับเรื่องของเอ่อการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆการทำงานใหม่ๆนะครับทำให้ความรักเนี่ยมัน ไม่ค่อยสวีทเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ความรักเท่าไหร่แต่ไม่ได้เป็นผลกระทบอะไรต่อชีวิตคู่นะเออนะครับเพราะว่าเออไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับชาวราศีมังกรที่มีคู่นะแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าแอบเซอร์ไพรส์ แฟนแอบเซอร์ไพรส์นะครับอะไรแบบนี้นะสำหรับชาวราศีมังกร นะครับแล้วก็โฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเงินซะมากกว่าทั้งสองคนเลยนะครับทำให้ความรักยังไม่ไม่ใช่เรื่อง priority หลักสำหรับช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะ นะครับอันนั้นนี่ก็คือ ดวงชะตานะครับในแต่ละด้านของชาวราศีมังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับก็อันนี้เป็นดวงชะตานะครับของชาวราศีมังกรครับ มาดูวิธีการเสริมดวงนะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลคเณศจตุรถีนะครับ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สิบเก้านะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายน นะครับก็เป็นเวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วันนะครับ ก็ตามความเชื่อเนาะว่าพระพิฆเนศนะครับจะเสด็จลงมาเยือนโลกมนุษย์นะครับในช่วงวันดังกล่าวนะครับแล้วก็เราจะมีการรับนะครับแล้วก็มีการส่งนะครับ ในบานในวันที่ยี่สิบแปดนะครับคราวนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรามีความเชื่อว่าเราจะมีความ เรียกว่าใกล้ชิดนะครับกับองค์พระพิฆเนศนะครับเพราะฉะนั้นการไหว้สักการะบูชานะครับ การ เขาเรียกว่าการขอพรนะครับกับองค์พระพิฆเนศในช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีโอกาสสำเร็จสำเร็จผลนะครับประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะครับคือ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เรา มีความเชื่อว่าเราได้ใกล้ชิดกับองค์ท่านนะครับวันนี้หมอเหลี่ยมก็เลยแนะนำมาสามปางของพระพิฆเนศนะครับว่าเราควรบูชาไหว้สักการะขอพรนะครับปางไหนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ มาดูที่ปางแรกครับหมอเหลี่ยมแนะนำที่ ปาง บากติคณปตินะครับเป็นปางที่สามนะครับตรงนี้ก็เป็น เหมาะสมแก่การบูชาเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานตรงๆอยู่แล้วนะครับการดำเนินชีวิตนะครับโดยจะมีพระวรกายเป็นสีเทานวลและน้ำเงินอันนี้แสดงถึงความมีสง่าราศีนะครับก็ ตรงนี้จะได้ในเรื่องของการเจรจาได้ผลสำเร็จเกินคาดในเรื่องของงานการเจรจานะครับความรุ่งโรจน์ในชีวิตการเข้าหาผู้ใหญ่นะครับการให้ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์กับชีวิตเรานะครับแล้วก็ได้การช่วยเหลืออย่างเป็นทางการนะครับจาก หัวหน้าหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ ปางที่สองนะครับของชาวราศีมังกรที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะก็คือปางนะครับมหา คณปตินะครับ ซึ่งปางมหาคณปติเนี่ยก็ปางนี้จะเป็นองค์สีส้มแดงนะครับองค์สีส้มแดง แสดงถึงการมีทรัพย์สมบัติมากนะครับมีความสำเร็จแล้วก็ เป็นการ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับตรงนี้ก็เหมาะกับเรื่องเรื่องของการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศต่างๆนะครับพนักงานประจำนะครับตรงนี้ก็ทำให้การงานเราดีนะครับแล้วก็การเงินมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็งอกเงยนะครับตรงนี้สำหรับ ปางที่สองที่แนะนำนะครับคือปางคณะ ปางมหาคณะ ปตินะครับต่อไปปางที่สามครับที่แนะนำสำหรับชาวราศีมังกรนะก็คือ ปางวารานะครับคณปตินะครับเป็นปางที่สิบแปดนะครับ วาราคณปติองค์นี้ก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับก็แสดงถึงเรื่องของการประทานพรนะครับไม่มีวันลบนะครับมีความมั่นคงนะครับมีดวงตาที่สามด้วยนะครับก็แสดงว่าแสดงถึง การอย่างรู้แสดงเรื่องของปัญญาเรื่องของ สติปัญญาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ปางที่สามที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะครับสำหรับราศีมังกรนะครับที่จะ บูชานะครับด้วยนี้ก็จะมีคาถาที่นำมาบูชาง่ายๆนะครับก็คือคาถาบูชาว่าโอมสีแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับแล้วก็ตามยะนามหานะครับยกตัวอย่างเช่น โอมสีบาติคณปตินะยะนามหานะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ โอมสี มหาคณปติยะนามหานะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่สามก็คือ นะครับโอมสีวาราคณปติยะนามหานะครับอันนี้ก็เป็น คำบูชาง่ายๆนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ก็ดวงสำหรับชาวราศีมังกรก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมีแชร์นะครับว่าเอ้ยเราสามารถไปไหว้สักการะบูชาขอพร พระพิฆเนศปางที่ผมแนะนำได้ยังไงปางที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะครับไปที่ไหนนะครับมีครบเลยนะครับเราสามารถไปขอพรไหว้สักการะได้ที่ ท้ายคลิปเลยนะครับ สำหรับเทศกาลคเณศจตุรถีในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนะครับหมอเหลี่ยมแนะนำทุกท่านมาไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศกันนะครับที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่นี่จะมีพระพิฆเนศนะครับปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดนะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำบางปะกงนะครับเรียกว่าติดริมแม่น้ำประหนึ่งกับแม่น้ำคงคาเลยนะครับและที่ใต้ฐานนะครับจะมีนะครับองค์พระพิฆเนศสามสิบสองปางนะครับซึ่งเป็น คำแนะนำของหมอเหลี่ยมเนาะที่บอกว่าแต่ละราศีนะครับควรจะบูชาปางอะไรบ้างนะครับตรงนี้มีครบเลยนะครับสามารถที่จะมาเลือกดูได้แล้วครับแล้วก็ไหว้ สักการะบูชาตามปางที่หมอเหลี่ยมแนะนำนะครับในแต่ละราศีนะครับก็สามารถเดินรอบแล้วก็ชมได้นะครับมีครบสามสิบสอง ปางเลยนะครับ เรียกว่าสามารถไหว้นะครับหรือว่าจะไหว้ทั้งสามสิบสองปางเลยก็ได้นะครับถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับและยังมีนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีหนูหูทิพย์และตาทิพย์นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าติดสินบนหรือว่าขอได้นะครับโดยการกระซิบนะครับ และยังมีนะครับพระพิฆเนศปางร้อยแปดกรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการประสบความสำเร็จด้านการงานนะครับขอด้านการงานนะครับว่ามีถึงหนึ่งร้อยแปดกรนะครับจะสามารถเร่งให้งานประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับมาขอพรกันได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีพระพิฆเนศปางเบบี้นะครับหรือว่าบาลานะครับก็สามารถที่จะมาไหว้อันได้นะครับ